พาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันแห่งความหวัง ชาวบ้านขอโชคลาภเจ้าแม่มะลิสา ได้เลขเด็ด เล็งเสี่ยงดวงก่อนหวยออก สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ถนนสายในช่วงทางโค้ง บ้านวังหน้าศาล หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ก่อนหน้านี้เคยมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งและมีผู้เสียชีวิตนะคะ โดยพบกับชาวบ้านรวมตัวกันมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่มาริสาค่ะ โดยเนื่องจากวันนี้ใกล้วันหวยออกแล้ว มีชาวบ้านนำธูปเทียนมากราบไหว้ขอพร เจ้าแม่มาริสาเชื่อว่าเป็นสาวสวยในตำนานค่ะ โดยมีการเล่าขานว่าก่อนหน้านี้คนในหมู่บ้าน เคยมีชาวบ้านรายหนึ่งเป็นหญิงสาวมีอาการเจ็บป่วยและทรมานมาก ต่อมาหญิงสาวดังกล่าวได้มีวิญญาณเข้าร่างนะคะ เป็นสาวสวย บอกว่าให้หญิงสาวคนดังกล่าวมาตั้งศาลให้เนื่องจากจะขออยู่ตรงนี้ค่ะต่อมาหญิงสาวดังกล่าวพร้อมด้วยชาวบ้านเชื่ออย่างนั้นค่ะ ได้ร่วมกันช่วยตั้งศาลให้กับร่างดังกล่าวอย่างสมหวัง หลังจากสร้างศาลเสร็จแล้วนะคะ สาวดังกล่าวก็มีอาการดีขึ้นไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยอีกเลยค่ะ ที่ผ่านมาชาวบ้านขอพรสมหวังนะคะ ได้นำน้ำส้มแล้วก็ชุดผ้าไทยมาแขวนให้กับเจ้าแม่มาริสา ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่มาริสานั้นไม่ทานเนื้อสัตว์ คนที่มากราบไหว้ไม่เคยนำเนื้อสัตว์มากราบไหว้เลยค่ะ หรือว่าแก้บนในสิ่งที่สมหวังมีเพียงแต่น้ำส้มขนมหวาน แล้วก็ชุดผ้าไทยเท่านั้น วันนี้ไม่พลาดนะคะ ชาวบ้านนำเลขธูปหนึ่งเจ็ดเก้า บางคนเห็นเป็นตัวเลขหนึ่งเจ็ดแปด ทางนี้ชาวบ้านจะเอาเลขดังกล่าวนะคะ ไปเสี่ยงดวงในวันหวยออกอีกด้วยค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ